โอเคอ่ะต่อไปน้องกบค่ะเพียรแสงธรรมค่ะไม่ได้เจอนานเลยนะคะเชิญค่ะ
ขอน้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ ขอน้อมกราบคารวะครุพี่นิดหน่อย ครุทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมหมู่มิตรีทุกท่านค่ะ วันนี้หนูขอมารายงานสภาวะธรรมเรื่องการตั้งศีลค่ะ ช่วงนี้หนูก็ตั้งศีลทานวันละ1มื้อ ไม่ปรุงแต่งทางจืด ไม่ทานขนม บางวันทำได้ บางวันทำได้มื้อครึ่ง เห็นกิเลสการเอาแต่ใจตัวเอง มีอารมณ์ขุ่น หงุดหงิดใส่พ่อบ้าน บางครั้งสำนึกผิดรีบขอโทษท่าน บางครั้งอยากได้เหตุการณ์ดีๆดั่งใจเราหมาย เช่น อยากให้พ่อบ้านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> เห็นความอ่อนแอของตนเองว่าไม่เข้มแข็ง ไม่ยอมรับความจริง ผู้ท้าสอนว่า ให้เรายอมรับความจริง ฝึกฝนการพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นพลังงานให้ตนเองและพ่อบ้านท่าน ตอนที่ท่านยังมีชีวิต ก่อนนะคะน้ำตา ทำวันนี้ให้ดีที่สุดให้กับตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่กับเรา มันจะได้รับประโยชน์ยิ่งกว่าเราต้องมานั่งทุกข์ใจ กิเลสก็สลายไปได้บ้างบางส่วนค่ะ ครูผู้เห็นความดื้อของตนเอง การเอาแต่ใจตัวเอง ซึ่งเราก็ได้แอบเลี้ยงกิเลสตัวนี้มานานค่ะครู เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านเราได้ดั่งใจ พ่อบ้านท่านก็ใจดี เราก็เหมือนไข่ที่อยู่ในหินเวลา เพราะความที่ท่านก็รักเรา และท่านก็ตามใจเรา เราก็เลยเลี้ยงกิเลสตัวนี้ เห็นกิเลสการเอาแต่ใจความดื้อ สำนึกผิด ขอโทษ ขอขมา ขออโหสิกรรม ตั้งจิตอยู่สิ่งที่ไม่ดี ตั้งจิตทำความดีให้มากๆ คือลดกิเลสตัวเองให้มากๆ ช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่ทำได้ อยากให้ครูรู้พี่นิดหน่อย ช่วยให้สัมมาทิฏฐิในการล้างความติดยึดว่าพ่อบ้านต้องแข็งแรง ขอน้อมกราบขอบพระคุณครูรู้ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ สาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะกบ ยินดีที่ได้เจอน้องกบมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะ ถ้าจับประเด็นได้เนี่ยกบจะเพียรในการตั้งศีลอยู่แล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ามันจะได้ตลอดจิตเราก็คือเราได้เพียรแล้วเรายินดีได้ละ สำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยสำเร็จอยู่ที่ว่าใจเราไม่ทุกข์ ได้มื้อครึ่งเราก็ไม่ทุกข์เราได้เพียรเต็มที่แล้วนะวันนี้ได้มื้อครึ่งวันนี้ได้หนึ่งมื้อ
ค่ะ
นี่เราถ้าเราไม่ทุกข์มันก็เป็นความสำเร็จของเราแล้วค่ะแล้วเราได้ทำเต็มที่แล้ว แต่ว่าตรงนึงที่เหมือนกับพอกบรู้สึกเนี่ยกบจะ มันจะมีผลกับจิตใจกบเรื่องความคาดหวังอยากให้ พ่อบ้านสุขภาพดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วกบก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ พ่อบ้านจะสุขภาพดีหรือไม่เนี่ย นี่เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของร่างกายแล้วก็ของเหตุการณ์น่ะ แต่ว่าใจของกบอ่ะใจของกบถ้า กบเข้าใจความจริงตามความเป็นจริงเราได้เรียนอยู่แล้วบททบทวนธรรมเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วเหล่านี้เนาะ เหล่านี้เนี่ยมาใช้กับตัวเราเองได้นะ
ค่ะ
ผู้ที่ คือชีวิตของแต่ละคนจะสุขภาพดีตลอดเป็นไปได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะพี่ไม่ได้ค่ะครูรุ <chuckles>
มันก็ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าแต่ละคนก็จะมี สุขภาพมันก็จะมีดีบ้างไม่ดีบ้างอยู่แล้วแต่ณตอนนี้ถ้าเราบอกว่าพ่อบ้านสุขภาพไม่ดี สุขภาพไม่ดีแต่เราก็ได้เพียรเต็มที่แล้วในการดูแลแก้ไข มันก็เป็นไปตามจริงได้เท่านั้นแหละ แต่ถ้าเราทุกข์อยากได้ที่มันเกินที่เราจะได้มันก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่เราอยากได้ในสิ่งที่มันเราบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เนี่ยมันก็คือณเวลาที่เราอยากได้สุขจากการที่ได้สมใจหมายนั้นน่ะสมใจอยากของเรานั้นน่ะ แค่คิดว่าอยากได้มันก็ทุกข์แล้วใช่ไหมคะกบ
ค่ะ
ทุกข์แล้วแล้วทีนี้พลังงานความทุกข์ใจของเราอ่ะ ถ้าเราไม่สลายทุกข์นี่ออกจากใจของเรานะตลอดเวลาของการที่เราดูแลเป็นอุปถาก ผู้ดูแลผู้อื่นอยู่เนี่ยเราจะเป็นอุปถากที่ใจเรา มันมีทุกข์มีกังวลน่ะ มีทุกข์มีกังวลแล้วจะไปดูแลผู้อื่นให้ท่านหายจากทุกข์ให้สุขภาพดีขณะที่เราก็ทุกข์อยู่นี่มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
แล้วจะไปบอกท่านว่าอย่ากังวลเป็นไปได้ไหมบางทีจะไปบอกท่านอีกนะว่าอย่ากังวลนะเรายังกังวลอยู่เลย
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
เรายังทำไม่ได้เลยเนาะ
ค่ะ
มันไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินจะเพียรนะตอนนี้พี่ป้อมพอจะมาช่วยน้องกบได้ไหมคะ กบเนี่ยกบ
อ๋อ
เพียรแสงธรรม
อ๋อ
ตอนนี้กบถ้าจับประเด็นความทุกข์ของกบนะกบ
<laughs>
ครับ
จะแบบพ่อบ้านสุขภาพไม่ดี อยู่แต่กบนะอยากได้คืออยากให้ท่านแข็งแรงใช่ไหม
แข็งแรงใช่ค่ะ
อยากให้ท่านแข็งแรง
ใช่ค่ะครู
แล้วก็พอไม่ได้ก็ยังรู้สึกแบบมีสะอื้นอยู่อ่ะ พี่ป้อมให้พี่ป้อมเราช่วยนะคะ
<laughs>
อ้าวเจริญธรรม
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
อ๋อนึกว่าใครนึกที่แท้ก็กบนั่นเอง
อ่าค่ะ
อ่ะ
กราบคารวะครูรุพี่ป้อมค่ะ
เจริญธรรมครับ
ตอนนี้ก็มีตัวทุกข์ใจพ่อบ้านบางครั้งกิเลสเรามาเป็นระยะระยะ
เอ๊ะ
มันบางครั้งถ้าท่านแข็งแรงมันก็ ความทุกข์ก็ มันได้ดั่งใจเราเวลาท่านแข็งแรงแต่พอท่านไม่สบาย ไอ้กิเลสเรามันยังไม่เกลี้ยงมันก็ทำให้เราทุกข์ขึ้นมาอีกค่ะแล้วมันทำให้เราแบบบางครั้งไม่มีสติพอเราขาดสติบางครั้งแทนที่เราจะ เอาพลังตัวนั้นอะมาช่วยท่านแต่กลับไปทำให้แบบ พลังเรากินพลังงานเราไปเยอะมากเลยค่ะพี่ป้อม ครูรู้พี่ป้อมค่ะอยากให้ครูรู้ให้สัมมาทิฏฐิในเรื่องนี้ค่ะ
เราทำความเข้าใจไปร่วมเราไปทำความเข้าใจร่วมกันอย่างนี้แล้วกันเนาะ
ซึ่ง
พี่ป้อมก็ไม่รู้หรอกว่า
ค่ะ
น้ำหนักของความเราดูสิว่าเราคิดแค่เรามีแค่ความอยากเนี่ยว่าอยากให้เขาแค่แข็งแรงอยากสุขใจที่อยากได้ความสุขที่เขาแข็งแรงเนี่ย ทุกวันเนี่ย เราก็จะเกิดอารมณ์ของความรู้สึกของความกังวลความกลัวความมีความต้องการให้เขาแข็งแรงตลอดเวลามันทำให้ใจเราสบายไหมล่ะ
ไม่สบายค่ะ
ไม่สบายแล้วมันส่งผลให้เราแม้กระทั่งเรากินพลังเราตั้งเยอะเราก็เห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าความคิดอย่างนั้นที่เราอยากสุขสมใจตัวนั้นมันเป็นสุขหรือมันสุขหรือมันทุกข์กันแน่ล่ะ
มันเป็นทุกข์ค่ะ
เออแต่มันบอกให้เราคิดต่อใช่ปะ
ใช่ค่ะครู
แล้วมันยิ่งคิดมันยิ่งสุขหรือมันยิ่งคิดยิ่งทุกข์ล่ะ
ทุกข์ค่ะ
อ้าวก็อย่างนี้ก็แสดงว่าตัวนั้นที่ให้เราคิดเนี่ยมันไม่ได้สุขแท้สิมันเป็นสุขหลอกอะสิ
ใช่ค่ะ
ใช่ปะ
มันทำให้เราหมอง
สุขหลอก สุขหลอก สุขหลอกที่ว่าเขาต้องแข็งแรงแล้วจะสุขใจนะ
ค่ะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้บอกอีกด้านหนึ่งพุทธะต้องบอกอีกด้านหนึ่งว่าเขาแข็งแรงเราจะสุขใจถ้าเขาไม่แข็งแรงเราก็จะสุขใจเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะอะไรมันก็จะมีน้ำหนักอันนี้ที่ผมจะบอกให้นะ เวลาตั้งศีลนะ เอาแบบนี้แล้วกันว่าจริงๆแล้วเราก็เห็นแล้วว่าความกังวลเนี่ยมันทำให้พ่อบ้านเราแข็งแรงขึ้นได้ด้วยเหรอ
ไม่ค่ะ
<laughs> แล้วมันทำให้เรากังวลมากขึ้นหรือกังวลน้อยลงล่ะ
<chuckles> กังวลมากขึ้นค่ะ
เอากังวลมากลงแล้วพ่อบ้านด้วยหายได้ด้วยเหรอ
ค่ะ
เราก็ยิ่งต้องคิดยิ่งคิดมากก็ยิ่งหายกังวลยิ่งหายต้องพ่อบ้านต้องหายสิทำไมพ่อบ้านไม่เห็นหายอ่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เอาก็แสดงว่าความคิดของเราที่เป็นทุกข์อะมันไม่ทำให้พ่อบ้านดีขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเราควรคิดต่อไปไหมล่ะมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรแล้วมันไม่ได้เป็นยารักษาโรคให้พ่อบ้านเราเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้เป็นยารักษาโรคให้พ่อบ้านแล้วเราคิดไปเราก็รู้อยู่แล้วว่าคิดไปแล้วมันก็เป็นโทษกินพลังเรา แสดงว่าสิ่งนั้นน่ะมันควรคิดต่อไหม สิ่งแต่ความรู้สึกสุขทุกข์ที่เรายึดไว้เนี่ย แต่มันมีความอยากให้ต้องการได้สุขนั้นน่ะมันยังอยู่ใช่ไหม อยากสุขใจที่อยากได้สุขที่พ่อบ้านแข็งแรง อยากจะทำอะไรก็ได้ให้พ่อบ้านได้แข็งแรง มันจะมีความกังวลมีความ เขาเรียกว่าทะเยอทะยานในเสียงที่เราอยากจะหายอยากให้พ่อบ้านแข็งแรงใช่ไหม แต่ทุกครั้งที่เราคิดเนี่ยมันก็ทำให้เรากินพลังใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอทั้งคิดไปคิดไปนานๆไปมันมีน้ำตาไหลออกมาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ลำพึงลำพัน
บางครั้งก็นั่งเหม่อค่ะครูบางครั้งก็นั่งเหม่อคนเดียวคิด
<laughs> คำควร อืม
คิดมองมองค่ะแทนที่เราจะเอาพลังตรงนี้ไปทำกุศลทำประโยชน์มันกลับมาต้องเอามาใช้กับ ความคิดที่มันวนอยู่ตรงนี้อะค่ะ มันทำให้เราอยู่กับภพตรงนี้บางครั้ง ในช่วงหลังเนี่ยหนูอยู่รู้สึกว่าหนูจะชอบแบบ จมอยู่กับไอ้ตัวนี้อะค่ะ เลยพยายามที่จะไม่ให้ตัวเองอยู่นิ่งๆพยายามจะทำกุศลค่ะครู
นะดีแล้ว โอเคงั้นอย่างนี้นะพี่ป้อมพาตั้งศีลแบบนี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ถ้ากบตั้งศีลว่าศีลเนี่ย ไม่ต้องอยากได้สุขที่พ่อบ้านหายอย่างเดียวนะ อยากได้สุขที่ตัวเองชอบคือพ่อบ้านหายนะ แต่ไม่ได้บอกว่าพ่อบ้านไม่หายนะ <laughs> อย่าไปอยากได้สุขที่พ่อบ้านต้องหายนะ ก็คือไปทำลายตัวไปตั้งสิ่งที่จะไม่ชอบในสิ่งที่เราเองคิดอ่ะ
ค่ะ
เวลามันตั้งขึ้นมาเนี่ยนะ เวลาเราจะบอเราเห็นพ่อบ้านทีไรเนี่ย มันจะไม่ชอบหรอกมันจะชังเพราะมันชอบที่จะคิดว่าให้พ่อบ้านหาย
อืมใช่
พอมันคิดปุ๊บเราก็จะเห็นเลยอ๋อว่าอาการตัวนี้แหละเป็นอาการที่เราเห็นแล้วเราว่ากิเลสมันหลอก น้ำหนักมันมีความต่างระหว่างความไม่สบายใจกับสบายใจแล้ว แค่คิดเราก็ทุกข์แล้วเนาะ แค่เห็นหน้าแค่เหม่อลอยก็คือสังขารปรุงแต่งไปทุกครั้งทำให้เราทุกข์ทุกครั้งกังวลทุกครั้งเศร้าทุกครั้งอันนี้เขาเรียกว่ารอบด้วยปริเทวะอะไรนะ อยากสุขสมใจอยากนี่คืออาการ เวลาปรารถนาในสิ่งที่ไม่ได้ อย่างสิ่งที่ตัวเองปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจแล้วเราก็ทุกข์ใจไม่ชอบใจนะ ตัวนี้แหละตัวอาการของกิเลสแท้ๆเลย วิธีเดียวก็คือ กลับไปชอบในสิ่งนั้นก็ได้ก็คือสองด้านเออชอบให้พ่อบ้านหายก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องชังที่พ่อบ้านไม่หาย พ่อบ้านหายก็ดี พ่อบ้านไม่หายก็ดี ดีคืออะไรถ้าเรารู้จักกรรมก็คือพ่อบ้านไม่หายเนี่ยหนึ่ง เรารู้จักกรรม ถ้าเราเชื่อชัดในกรรมคือสิ่งที่เราได้รับหรือสิ่งที่ท่านได้รับมันคือสิ่งที่ท่านทำไว้ใช่ไหม ท่านใช้ไปก็มีแต่โชคดีขึ้นนะ แต่สิ่งที่ท่านไม่หายเนี่ยทุกครั้งที่กบมีความรู้ เอาหลักการแพทย์วิถีธรรมเท่าที่ท่านจะรับได้หรือท่านที่มีฉันทะที่จะรับได้เนี่ยนั่นคือกุศลใหม่ที่เราได้ทำกับท่านเนาะ และสิ่งที่ท่านได้รับอ่ะมันก็คือสิ่งใหม่ที่ท่านได้คลายความทุกข์กังวลในเรื่องของร่างกายใช่ไหม ก็คือเรียนรู้ร่วมกันไประหว่างกบกับพ่อบ้านเนาะ มันดีกว่าที่จะมานั่งจมทุกข์แล้วก็มานั่งกังวลท่านก็ไม่ได้แก้ไขตัวเองท่านก็ทุกข์ไม่สบายเหมือนเดิม ก็มันจะเป็นกรรมเก่าที่วนเวียนอยู่แต่ที่ตะกี้กบบอกมีแต่ความทุกข์มันดีไม่ดีนะ มันดีไหมล่ะ
ไม่ดีค่ะ
มันดีไหมความวนอย่างนั้นนะมันดีไหมวน
ไม่ดี ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าใช่เราควรทำกรรมใหม่ที่มีความผาสุกทำกรรมใหม่ที่เป็นกุศลต่อตนเองและผู้อื่นสิ
เป็นกรรมใหม่
อันนี้มันเป็นบุญกุศลสูงสุดเลยคือสลายสุขสมใจอยาก มันเป็นบุญชำระบาปให้เราไม่ต้องทำชั่วได้ทุกเรื่องไอ้แค่เราแค่ทุกข์เราแค่เป็นบ้าอยากวนอยากได้สุขสมใจอยากนี่เราก็บ้าแล้วนะ ไอ้ที่ทำชั่วได้ทุกเรื่องก็คือทำแต่เรื่องนี้แหละ
ใช่
ทำแต่เรื่องรู้ว่ามันเป็นทุกข์อะแล้วยังทำนึกว่ามันสุขอยู่เนี่ยมันชั่วที่สุดแล้วกิเลสอะ แต่กิเลสก็หลอกให้เราทำวนเวียนอยู่ตรงนี้นะไม่ได้นะกบเธอต้องคิดอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ถ้าเธอเป็นภรรยาที่ดีเธอต้องคิดให้เศร้าไว้ เพราะว่าเราเป็นภรรยาที่ดีต้อง รักและจงรักภักดีต่อพ่อบ้านต้องเศร้า แล้ว ถามเขาซิว่ามันเศร้าแล้วเราทำให้เราดีขึ้นมาเรามีกำลังใจดูแลพ่อบ้านไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้าแค่พระพุทธเจ้ายังตรัสไว้ว่า ถ้าสมมุติว่าอย่างสมมติมีคนตายหรือว่ามีคนเจ็บป่วยเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเศร้าหรือร้องไห้แล้วทำให้พ่อบ้านเนี่ยฟื้นคืนชีพมาเลยคนตายฟื้นคืนชีพหรือพ่อบ้านหาย พระพุทธเจ้าบอกว่าเราจะมาร่วมกันประชุมกันเศร้ากันทุกคนเนี่ย ดีไหม ถ้ามาทำได้อย่างนั้นก็ดีนะผมเนาะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้ากบมีความเชื่อมั่นแบบนี้แล้วนะก็จะเห็นน้ำหนักของศีลที่เรามีความมีปัญญาปัญญาต้องเห็นตัวสิ่งที่เราคิดเนี่ยเป็นทุกข์เป็นโทษและเป็นภัย มันไม่ควรคิดต่อ แล้วก็ไม่ควรทำต่อคือทำใจในใจใหม่ทำใจอย่างนั้นมันก็ยิ่งทำยิ่งเศร้ายิ่งเศร้ายิ่งคิดก็ยิ่งเศร้าเขาเรียกว่าในนี้เขาเรียกว่าทำใจในใจวนเวียนไปสู่ความทุกข์แล้วเสียพลังงานกล้ามเนื้อเกร็งตัวเราก็เห็นพิจารณาไปสิโอ้โห เราเห็นแล้วตั้งศีลขึ้นมาแล้วมีปัญญามองเห็นแล้วมันยิ่งคิดมันก็ยิ่งเศร้านะ แล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ทำให้เราเสียพลังงานกล้ามเนื้อเราก็เกร็งตัวคราวเนี้ยคนดูแลกับคนป่วยจะพากัน ป่วยกันทั้งคู่แล้วคราวเนี้ย ใช่ไหมเราก็เห็นแล้วโหยความอยากมากๆตามสุขสมใจอยากของเราเนี่ยมันวนเวียนอยู่แต่ความทุกข์
ใช่ค่ะ
ตื่นมาก็ทุกข์ตื่นมาก็เศร้า คิดที่ไหร่ก็ทุกข์คิดเท่าไหร่ก็เศร้า มันไม่มีอะไรที่ทำให้เรา พ่อบ้านก็ยิ่งไม่ได้หายเราก็ยิ่ง อายุเรา <laughs> สงสัยเราจะอายุสั้นกว่าคนป่วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs> สงสัยเราไปก่อนท่าน มัวแต่คิด
เออ นี่แหละพระเจ้าถึงสร้างศีลขึ้นมาให้เราสังวรสำรวมระวังในอาการต่างๆที่เรามีผัสสะกระทบกับเรื่องพ่อบ้านแต่เรามีอาการอยากสุขสมใจที่มีความปรารถนามันเป็นความเมตตาที่ดีอะ แต่เป็นความเมตตาที่ดีต้องกล้าปล่อยไปตามวิบากร้ายของแต่ละชีวิตนะ แต่สุดท้ายเนี่ยท่านโชคดีแล้วที่ท่านมาเจอเราหรือว่าเราก็โชคดีที่มาเจอท่านนะ มันได้มาชดใช้ส่วนช่วยเหลือเนี่ยเราก็ช่วยตามฐานตามภูมิเท่าที่เราทำได้อะเรามีองค์ความรู้เท่าไหร่เราก็เสนอไปเท่านั้นโดยที่ไม่ไปบังคับท่านแต่ก็ทำให้พ่อบ้านเท่าที่รู้สึกสบายนะก็เรียนรู้ร่วมกันไป
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราเรียนรู้ร่วมกันไป ทุกครั้งท่านที่มีความเบาสบายหรือยินดีได้เนี่ยนะนั่นน่ะโรคน้อยอายุยืน นะแค่แช่มือเท้าเท้าท่านจะรู้สึกสบายนั่นก็โรคน้อยอายุยืนแล้วนะ สภาวะท่านแค่มีความสบายพระพุทธเจ้าบอกว่า ทำความสบายให้แก่ตนใช่ไหม ประมาณในสิ่งที่สบาย เห็นปะแล้วก็บริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายก็คือบริโภคหรือว่าใช้อะไรสิ่งที่มันง่ายๆแต่เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วเราเรียบง่ายแล้วเราสบายเขาสบายคือร่างกายเขาเจ็บป่วยน้อยลง ถ้าร่างกายท่านเจ็บป่วยน้อยลง ก็ดูใจของท่านด้วยเนาะถ้าท่านสบายร้อยเนาะชัดขึ้นก็แสดงว่าท่านก็อยู่ในญาณปัญญาที่สละความกังวลของท่านได้เหมือนกันเนาะ นั่นแหละโลกหายอายุยืน
ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยที่กบกังวลเนี่ย เราก็พิจารณาไปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรดีขึ้นแต่ถ้าเราทำใจในใจแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย แค่คิดแค่เนี้ยใจเราเป็นยังไงบ้างล่ะตอนเนี้ย
ค่ะ
ใจเราเป็นยังไงบ้างล่ะตอนนี้ถ้าทำใจให้ใจแค่เข้าใจเรื่องกรรมแบบเนี้ยใจเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ล่ะ
อืมรู้สึกว่าได้สัมมาทิฏฐิขึ้นค่ะครูรู้เพราะว่า
อืม
มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ดีขึ้นและมันยุติธรรมค่ะ เพียงแต่ว่าเราไม่ยอมยุติธรรมเราไม่ยอมรับความจริงค่ะ ที่คุณรู้ให้มาหนูก็สามารถลำดับเหตุการณ์ได้ว่าอ๋อว่าเรายังคิดผิดอยู่
ใช่
และสูงสุดก็คือว่าทำตัวเองให้สู่ความพ้นทุกข์ให้ได้ ตอนที่เรายังมีชีวิตร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้พลังจากครูลูกเพิ่มขึ้นได้พลังปัญญาพลังใจเพิ่มขึ้นค่ะ
ดีถ้าเราชัดอย่างนี้ไปเราดูสิว่าพอเราพิจารณาแบบเนี้ยเรารู้แล้วไอ้ ความอยากที่เราปรุงแล้วยิ่งอยากสุขสมใจเนี่ยมันยิ่งปรุงยิ่งทุกข์ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราลองพิจารณาตรงข้ามหรือว่าเราเนี่ยตอนเนี้ยเราแค่ลดความอยากเราไปได้นิดนึงแล้วนะ
ใช่
มันมีปัญญามองเห็นเลยสิ่งที่เราคิดมันผิดไปสิ่งที่เราคิดมันเป็นสิ่งที่เป็นโทษ นี่แหละปัญญาเกิด อกุศลธรรมที่เสื่อมอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นย่อมเสื่อมไป กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นนะอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นย่อมเสื่อมไปนี่แหละสัจจะ ถ้าเราทำใจในใจปรุงแต่งไปสู่ความเจริญของกุศลธรรมทั้งหลาย อย่างเนืองๆแล้วอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นย่อมเสื่อมไปเป็นลำดับเช่นกัน นะเราก็รู้แล้วว่าตอนนี้เราต้องหลักปฏิบัติของเราที่จะอยู่ในศีลที่ต้องสำรวมทุกครั้งที่มีเวลาเกิดความอยากให้พ่อบ้านหายสุขใจที่พ่อบ้านหายสุขใจที่จะกลับไปในครอบครัวที่สมบูรณ์มันอยากได้สภาพดีๆเกินความเป็นจริงโดยที่อย่างที่ตบบอกอะว่า มันไม่ยุติธรรมนะ ถ้าไม่ใช้วิบากท่านจะพ้นทุกข์ได้ไงอะ แล้วเราไม่เอาเรียนรู้ตอนที่ท่านป่วยเนี่ยให้ท่านเรียนรู้ความจริงอีกด้านหนึ่งมากกว่าที่ท่านหายป่วยท่านจะมารักษาเหมือนเราท่านจะยอมทำไหมล่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เราบีบคอกันทำเลยเนาะตอนนี้ไม่ต้องบีบแล้วโอกาสเป็นของเรา
ใช่ค่ะ
<laughs> ที่จะใส่โอสถให้ท่านเป็นปัญญาของท่านไปเนาะ ว่ามีวิธีแบบเนี้ยจะเอาก็ได้จะเอาช้าก็ได้เอาเร็วก็ได้เราก็ใส่โอสถเท่าที่เราทำได้เนี่ย เรามีหลักวิธีการแบบเนี้ยอบรมจิตแบบเนี้ยแล้วตั้งหลักปฏิบัติของเราแบบเนี้ยเราผาสุกกว่าที่เราเป็นตั้งก่อนนะปะล่ะ ใช่ไหม ถ้ากบเป็นแบบนี้มาก็ตรวจใจเราดูโอ้โหใช่นะถ้าเราคลายความอยากแม้เล็กแม้น้อยเนี่ยมันก็สุขมากแล้วนะ มันสุขเท่ากับ ฝุ่นไม่ใช่แค่ฝุ่นปลายเล็บนะเข้ากับดินทั้งแผ่นดินเลยนะ แต่ความกลัวกังวลตะกี้มันเรื่องฝุ่นปลายเล็บเพราะภายนอกเนี่ยเราช่วยท่านที่เราช่วยได้ใช่ไหม แต่ตะกี้ที่กบแม่นก้าเบ้าเลยคือใจเราต้องไม่ทุกข์นี่แหละนี่แหละตัวจริงเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงคือใจไร้ทุกข์นี่แหละ นี่คือแก่นของวิมุตติ ถ้าเราแม่นไปข้างนอกเราก็รู้ว่าโอ้ยเราไปยึดภายนอกนะเราเป็น พ่อบ้านแม่บ้าน ในสมมติสัจจะในชาตินี้ในบุคคลที่เกี่ยวข้องในชาตินี้ แต่เราก็เกี่ยวข้องในภายนอกที่เราเป็นอยู่ในชาตินี้ แต่ก็ไม่ก็มีความจำเป็นที่ต้องใจเราต้องไปสุขไปทุกข์กับเหตุการณ์นี้นี่นะ มันคนละเรื่องกันเลยใช่ไหม ใจเราผาสุกดูแลท่านอย่างผาสุกดูแลท่านอย่างผาสุกกับดูแลท่านอย่างเป็นทุกข์เนี่ยจะดูแลท่านแบบไหนล่ะ
ค่ะ ดูแลท่านแบบผาสุกค่ะ
เออใช่ไหมแต่ข้างนอกก็ดูแลท่านแบบผาสุกถึงท่านจะดูเป็นดูยังสภาพที่ยังไม่แข็งแรงมากมันก็เป็นอกุศลที่ท่านต้องใช้กรรมไว้ใช้เวรใช้กรรมก็ให้กำลังใจกันไปใช่ไหมแล้วก็ช่วยเหลือกันไปใช่ไหม แต่เราก็ช่วยแบบสุขใจอะ ช่วยได้ที่เราช่วยได้ช่วยเต็มที่ ช่วยเท่าที่เราช่วยได้สุดท้าย ได้แค่ไหนก็เป็นวิบากดีของท่านได้แค่นั้น มันไม่ได้ก็ท่านได้ใช้เวรใช้กรรมของท่านก็เป็นกุศลของท่านที่จะล้างกรรมเก่าเป็นกุศลใหม่ของท่านทุกครั้งไปก็มีอะไรดีขึ้นอยู่แล้ว สุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกันท่านก็ไม่ได้ทำให้เราทุกข์เราก็ไม่ติดยึดว่าทำให้ท่านทุกข์ ต่างคนต่าง happy ending อันนี้เป็นความผาสุกที่เป็นคู่ชีวิตที่ไม่มีบาดหมางไม่มีชอบชังมันไม่ดีกว่านะ ใช่ไหม
ดีกว่าค่ะครู
มันน่าจะดีกว่านะ ว่าเธอทำตามฉันแล้วสุขใจเธอไม่ทำตามฉันแล้วฉันทุกข์ใจไม่ชอบใจเลยเงี้ย อะไรมันดีกว่ากันล่ะ ฉันพูด นะเธอก็บอกว่าเออเธอฉันจะให้เธอเธอจะให้ฉันหายนะเธอเลิกเป็นอย่างที่เธอเลิกเป็นอย่างที่เธอคิดก่อนสิ เธอมาเป็นอย่างที่ฉันคิดก่อนแล้วฉันจะหายเขาคงคิดเหมือนเรานะเธอก็เลิกเป็นอย่างที่เธอคิดมั่งสิเธอมาเป็นอย่างที่ฉันคิดมั่ง <laughs> เอออย่างนี้มันถึงจะสมดุลเนาะต่างคนต่างคิดอย่างนั้นแล้วมันจะลงตัวได้ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่ฐานคือเราก็เป็นอย่างที่ท่านคิด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้ท่านเป็นประโยชน์ร่วมกัน รับความรู้สึกร่วมกันเรียนรู้ร่วมกันขัดเกลาร่วมกันไป อะไรที่เราขัดเกลาท่านได้ เราก็ช่วยท่านขัดเกลา ท่านก็รับประโยชน์ในส่วนของท่านเราก็ฝึกฝนความเมตตาของเราไปใช่ไหม อะไรที่เราช่วยท่านไม่ได้ก็ให้ท่านขัดเกลาเราแล้วกันเนาะรับประโยชน์คือเราก็สลายความอยากเราสลายความทุกข์ของเราเนี่ยรับประโยชน์ร่วมกันมันดีไหมล่ะ นี่แหละ คู่ชีวิต
ดีค่ะ
<laughs> คู่ชีวิตไม่ได้บังคับเขาและไม่ได้โศกเศร้าเวลาเขาจากไปนะ คู่ชีวิตก็คือพากันพ้นทุกข์ เขาเป็นทุกข์กายก็ประคองกันไปทุกข์ใจก็ประคองกันไปให้กำลังใจกันไปให้โอกาสกันไป ให้อภัยกันไปสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรไม่ว่าทั้งสภาพดีและไม่ดีเราจะเป็นคู่ชีวิตที่ไร้ทุกข์ เท่าที่เราทำได้นะคู่ชีวิตทุกอย่างนะ ที่เรารู้นะแม้กระทั่งคู่ชีวิตของแม่คู่ชีวิตของเรา ทุกอย่างก็คือองค์ประกอบที่เราจะสลายความอัตตาตัวเองที่ยึดอยากได้ดังใจแล้วก็อยู่กันไป สลายความทุกข์ของเราต่างหากสลายความทุกข์ของเรากับของท่านเท่าที่เราทำได้นะ เราทำเราได้มากเท่าไหร่เราก็สลายความทุกข์ของท่านได้มากเท่านั้นแหละ เพราะไอ้ความทุกข์ ความสุขของเราความยึดของเราหรืออัตตาของเรานี่แหละจะไปทำให้ท่านทุกข์แต่ระวังอัตตาของเราไปเนี่ยมันจะทำให้ท่านผาสุกตามฐานตามภูมิของท่านนะ เออเอาเป็นแบบนั้นดีกว่าเนาะช่วยคนแบบสุขใจดีกว่าช่วยคนแบบเป็นทุกข์เนาะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะครู
เอาแบบนี้นะ
ค่ะดีขึ้นเยอะเลยค่ะครูลูพี่ป้อม
เออ อ่านดีแล้ว
ค่ะกราบขอบคุณครูลูมากค่ะกราบขอบพระคุณครูลูมาสูงค่ะ
เป็นกำลังใจให้ ตั้ง ตั้งศีลไว้นะศีลน่ะจะเป็นตัวเป็นสิ่งที่ดำรงชีวิตของเราไปเพราะศีลทุกครั้งเนี่ยถ้าเราสำรวมทุกครั้งที่เราเห็นอาการของความอยากเป็นโทษเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
เราจะมีปัญญาไปเป็นบุญสลายความอยากตราบใดความอยากเราน้อยลง ถ้าเราอยากเราน้อยลงเราจะเห็นอาการความทุกข์เราน้อยลงนั่นแหละ ปัญญาที่มีเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยแล้วปัญญาเห็นแล้วว่าออกจาก ทุกข์ออกจากความอยากนั้นดีกว่านั่นแหละบุญ บุญที่น้ำหนักของทุกข์มันน้อยลงที่เราเห็นละยิ่งคิด เราก็ยิ่งตัดด้วย ตัดมันด้วยใจที่เป็นสุข พิจารณาอย่างที่เราพิจารณาออกจากทุกข์นั้นได้ใจที่ผาสุกได้นั่นแหละนั่นแหละคือการเคลื่อนสู่สภาวะจิตไปสู่ความหลีกทุกข์นั่นเองแหละ กำหนดรู้ว่าสิ่งใดเป็นโทษก็อย่าไปทำอย่าไปคิด ก็กำหนดละในสิ่งที่มันเป็นโทษแล้วก็ลดละเลิกในสิ่งที่เป็นโทษนั้นเป็นทุกข์นั้น แล้วก็ทำให้มันแจ้ง แจ้งที่ให้มันชัดที่เราคิดอย่างนั้นก็จะมีแต่ทุกข์มากขึ้น โกรธเป็นตามลำดับเราคิดอีกแบบนึงเราก็ทุกข์น้อยลงโกรธเราน้อยลงเป็นลำดับความกังวลความรำคาญอึดอัดละอารังเกียจกับสิ่งต่างๆเราก็น้อยลงก็แสดงว่าเรามีปัญญาพิจารณามันมากขึ้นแล้ว เราก็ตรวจสอบจากตรงนี้แหละเราก็จะรู้ว่าศีลที่เป็นสมาธิคือหมดจากความอยากสุขสมใจหมดจากความที่ไม่สมใจอยากแล้วเราทุกข์ใจไม่ชอบใจ สภาวะนี้เป็นสมาธิที่ตั้งมั่นเคลื่อนด้วยศีลสมาธิปัญญาเป็นลำดับไปนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาไปทุกวันแล้วกันเนาะ เป็นกำลังใจให้กบครับ
ค่ะ ค่ะน้อมกราบขอบคุณคุณลูกพี่ป้อมอย่างสูงค่ะ
สาธุ โอเคสบายใจขึ้นเนาะ
สาธุค่ะ สบายใจขึ้นได้พลังเยอะเลยค่ะคุณลูก
โอเคเจอกันที่ไหนครับ
อ่า